สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นิสามณีก็จะมาอ่านหนังสือ ธรรมถึงคนคนถึงธรรมของท่านพุทธทาสนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้ท่านเขียนไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าค่ะ นิสามณีคิดว่าจะกลับมาอ่าน ในการบรรยายธรรมครั้งแรก ค่ะ ก็อ่านไปตามลำดับนะคะเพราะว่า ถ้าจะไปอ่านท้ายเล่มท้ายเล่มตอนที่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองก็กระไรอยู่ ก็นิสามณีคิดว่าจะมาเริ่มต้น ตั้งแต่ครั้งหนึ่งเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ธรรมบรรยายชุดนี้จะได้ดำเนินไปภายใต้หัวข้อว่า คนถึงธรรม ธรรมถึงคน หรือถ้าจะกล่าวให้สั้นกว่านั้นเรื่องธรรมกับคนนั่นเอง น้อยคนที่จะคิดว่าสิ่งทุกสิ่งหรือหรือเรื่องทุกเรื่อง รวมอยู่ในคำว่าธรรมเพียงคำเดียว เพราะว่าความจริงข้อนี้อยู่ลึกหรือยากเกินไปสำหรับคนธรรมดาที่จะมองเห็น เราจะได้วินิจฉัยกัน ในวันหลัง สำหรับวัน แรกนี้จะได้ ใช้หัวข้อเช่นนี้คือ เรื่องธรรมและเรื่องคน ว่ามีความสัมพันธ์กันโดยทุกวิถีทางเช่นการสัมพันธ์กันโดยหน้าที่ ต้น ว่ามีอยู่อย่างไร อย่างน้อยที่สุด ก็ควรจะเข้าใจไว้ก่อนว่า ฆราวาสที่บ้านก็ดีบรรพชิตที่วัดก็ดี ล้วนแต่มีหน้าที่เพียงอย่างเดียวคือจะต้องถึงธรรมอยู่เสมอไป ฆราวาสก็มีสำหรับ โทษค่ะฆราวาสก็มีธรรมสำหรับฆราวาส บรรพชิตก็มีธรรมสำหรับบรรพชิตฆราวาสที่มาบวชก็ด้วยมุ่งหวังที่จะเข้าถึงธรรม ให้มากไปกว่าที่ฆราวาสจะเข้าถึงได้ หรือเร็วกว่าหรือสะดวกกว่า ดังนี้เป็นต้น ถ้าปราศจากธรรมเสียแล้ว ฆราวาสก็จะไม่เป็นฆราวาสบรรพชิตก็จะไม่เป็นบรรพชิต หรือแม้ที่สุดแต่คนก็จะไม่เป็นคนหรือมนุษย์ก็จะ ไม่เป็นมนุษย์ และจะต้องทราบไว้ด้วยว่าการเข้าถึงธรรมของคนเพียงครึ่งครึ่งกลางๆนั้นก็หาได้ทำให้เป็นคนหรือเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ไม่ ดังนั้น คนจะต้องถึงธรรมโดยสมบูรณ์ แล้วธรรมก็จะถึงคนโดยสมบูรณ์เช่นเดียวกัน จึงมีการย้ำให้เห็นในที่นี้ว่า คนถึงธรรม ธรรมถึงคน ใจความสำคัญในหัวข้อนี้อยู่ที่ว่า คนต้องถึงธรรมจริงๆ ไม่ใช่ถึงอย่างพอเป็นพิธีหรืออย่างตบตา ธรรมจึงจะถึงคน มิฉะนั้นแล้ว คนก็จะละเมอไปข้างเดียวว่าตนเองถึงธรรมแล้วอย่างงมงายหรืออย่างน่าเวทนาสงสาร ธรรมสำหรับฆราวาสก็ดี สำหรับบรรพชิตก็ดี ล้วนแต่เป็นธรรมอย่างเดียวกัน หรือแนวเดียวกัน หรือสายเดียวกัน มีหลักเกณฑ์อย่างเดียวกัน หากแต่ว่าแตกต่างกันโดยระดับฆราวาสต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยตนเอง แถมยังมีบุคคลที่สอง ที่สาม ที่สี่ ซึ่งจะต้องเลี้ยงดูอีกด้วย ส่วนบรรพชิตไม่อยู่ในฐานะเช่นนั้น ดังนั้นเวลาหรือกำลังที่จะใช้ในการศึกษาและปฏิบัติธรรมจึงผิดกันมาก มีผลทำให้ฆราวาสประพฤติเป็นไปได้อย่างยากลำบาก หรือถึงกับไปหลงสำคัญผิด เห็นเรื่องที่จะหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดไปเสียก็มี อีกทางหนึ่งนั้น ฆราวาสอยู่ใกล้ชิดสิ่งยั่วยวนในโลก จึงมักจะพลัดไปติดบ่วงของสิ่งเหล่านั้นไปเสียทีก็มี ทำให้เข้าใจธรรมหรือปฏิบัติธรรมได้ยาก เหมือนเรือหรือยานพาหนะที่หนักและเต็มไปด้วยอุปสรรค ความเป็นฆราวาสจึงถูกจัดไว้โดยสมมุติบัญญัติว่าหีนเพศ คือเพศอันต่ำหรือหยาบ และสมมุติหรือบัญญัติเพศบรรพชิตว่าเป็นอุดมอุดมอุตมเพศหรืออุดมเพศ เพราะคล่องแคล่วหรือเบาสบายต่อการที่จะเข้าถึงธรรมนั่นเอง สิ่งที่จะต้องมองให้เห็นอีกทางหนึ่งก็คือ เมื่อกล่าวโดยแท้แล้ว การทำงานก็ดี การฟันฝ่าภาระหนักหรือการรับผิดชอบอันใหญ่หลวงก็ดี การเผชิญหรือต่อสู้กับความทุกข์ก็ดี โดยเนื้อแท้ก็ย่อมเป็นการศึกษาธรรมหรือปฏิบัติธรรมอยู่ในตัวมันเองด้วยกันทั้งนั้น ฆราวาสที่มีเรื่องมาก มีภาระมาก มีหน้าที่การงานมาก น่าจะเห็นธรรมหรือเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย หรือเร็วกว่าเพศบรรพชิต ซึ่งมีการเป็นอยู่อย่างตรงกันข้าม คือมีความเบาสบาย แล้วก็น่าจะหลงระเริงไป แต่แล้วทำไมฆราวาสก็ยังมองไม่เห็นธรรมจากชีวิตหรือจากการงานของตน กลายเป็นมีอาการเหมือนกับสัตว์ที่จมอยู่ในท่ามกลางของอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็หามองเห็นของสิ่งนั้นไม่ หรือหาได้เข้าใจของเหล่านั้นไม่ แถมกลับไม่ประสีประสาต่อเหล่านั้นเสียเลย อย่างคำพังเพยที่ว่า นกไม่เห็นฟ้า หรือปลาไม่เห็นน้ำ ทั้งทั้งที่นกก็บินอยู่ในฟ้า และปลาก็ว่ายอยู่ในน้ำนั่นแหละ คืออาการที่เรียกว่าไม่ถึงธรรม เพราะไม่เห็นธรรม ไม่เข้าใจธรรม ธรรมเป็นสิ่งที่เข้าถึงยาก ในทำนองเดียวกันนี้ และทำให้คนกลายเป็นนกหรือเป็นปลาลักษณะเช่นนี้นั้น ขออย่าได้ประมาทเลย ในโอกาสแรกนี้อยากจะให้ทราบกันเสียก่อนว่า ถ้าคนถึงธรรมหรือธรรมถึงคนแล้ว จะมีผลที่น่าชื่นใจอะไรขึ้นมาบ้าง เพื่อจะให้เกิดความสนใจหรือกำลังใจในการที่จะทนศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมสืบไป การศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมนั้น ย่อมต้องการความอดทนมาก ความพยายามมาก ความสุขุมรอบคอบมาก และความเฉลียวฉลาดมากเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่ต้องใช้กำลังใจอย่างมาก ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไม่มีผลหรืออานิสงส์อะไรเป็นที่หวังแล้ว ย่อมเป็นการยากที่จะทนทำไปได้ แล้วก็จะค่อยหันเหออกไปนอกทางของธรรม กลายเป็นผู้ไม่สนใจธรรม หรือถึงกับเกลียดธรรมไปในที่สุด ซึ่งเราก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่ามีอยู่โดยมาก และเป็นปัญหายุ่งยากขึ้นทั้งส่วนตัวเขาและส่วนสังคม ตามหลักของพุทธศาสนานั้น ปัญญาต้องมาก่อน ไม่ใช่ความเชื่อมาก่อน ดังนั้นเราต้องเห็นธรรม และหวังผลของธรรมด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความเชื่อ แม้ว่าในเบื้องต้นคนโดยมากจะต้องอาศัยความเชื่อ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีปัญญาหรือยังไม่มีปัญญาก็ตาม เขาจะต้องรีบมาทำให้เกิดปัญญา เปลี่ยนมือจากความเชื่อไปสู่ปัญญา ให้มองเห็นอานิสงส์ของธรรมด้วยปัญญา จึงจะเป็นการรับประกันว่าปลอดภัยในการถึงธรรม เขาไม่อาจจะถึงธรรมได้ด้วยอำนาจของความเชื่อ ความเชื่อเพียงจะนำความสนใจมาสู่ธรรมในเบื้องต้นเท่านั้นเอง ไม่สามารถจะผ่าน ตลอดธรรมไปได้หรือไม่แทงทะลุ ธรรมไปได้จึงไม่ได้ดื่มรสที่แท้จริงของธรรม ดังนั้นความหวังนั้นยังจึงยังเลื่อนลอยเขาจะต้องก้าวหน้าหรือเลื่อนชั้นขึ้นไป ให้ถึงชั้นของปัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งให้จนได้ อย่าได้ย่ำเท้าหยุดเพียงแต่ความเชื่อนั้นเลย นี้เรียกว่าเราไม่อาจจะถึงธรรมด้วยความเชื่อ หรือ ลำพังความเชื่อ แต่เราอาจจะถึงธรรมด้วยปัญญาหรือลำพังปัญญา ดังนั้น ความหวังต่ออานิสงส์ของธรรมหรืออานิสงส์ของการถึงธรรมก็ตาม จะต้องเป็นไปด้วยปัญญาอย่างที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก ซึ่งแปลว่าบุคคลอันพึงเห็นได้ด้วยตนเอง หรืออย่างที่เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ซึ่งแปลว่า อันวิญญูชนพึงรู้แจ้งแทงตลอดเฉพาะตนดังนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องของศรัทธาโดยทั่วๆไปแต่เป็นเรื่องของปัญญา แต่ถ้าจะเค้นให้เป็นเรื่องของศรัทธาก็ต้องให้เป็นศรัทธาที่มาหลังจากปัญญา หรือมีรากฐานอยู่บนปัญญา จึงจะใช้ได้เพราะมีหลักตายตัวอยู่ว่า พ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาหลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ดังนี้ทั้งนั้นเมื่อการปฏิบัติไม่ก้าวมาถึง ปัญญาเพราะมัวย่ำเท้าหรือติดตันอยู่เพียงศรัทธาเสียแล้ว คนจะถึงธรรมหรือธรรมจะถึงคนไม่ได้ ดังนั้น แม้ในเรื่อง ขั้นเริ่มต้นที่สุด เราก็ต้องเริ่มด้วยปัญญา แล้วจึงปลูกฝังศรัทธาไปตามอำนาจของปัญญานั้นจึงจะ จงจัดจงทำให้ปัญญาจูงศรัทธาเถิด อย่าให้ศรัทธาจูงปัญญาเลยถ้าทำเช่นนั้นไม่ได้ ก็ให้มันเคียงบ่าเคียงไหล่เคียงคู่กันไป เกี่ยวแก่การเห็นอานิสงส์ของการถึงธรรมโดยทางปัญญานี้ จะต้องสังเกตดูจนดูให้เห็นว่า พวกเราถูกสอนหรือบางทีก็ถูกบังคับให้รับสร สรณคม หรือการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้าง เพื่อ การถือศีลห้าหรือศีลอุโบสถบ้าง เพื่อบำเพ็ญบำเพ็ญวัดปฏิบัติบางอย่างเช่น ธุดงค์บางข้อเป็นต้นบ้าง หรือให้ทำบุญให้ ทานนานาประการก็ตาม ล้วนแต่เป็นเรื่องของความเชื่อ ไปเสียทั้งนั้น เขาไม่ได้ให้ความรู้หรือปัญญาแก่เราเลย นี่เรียกว่าเราเข้ามาสู่ ขอบวงธรรมด้วยอำนาจของความเชื่อ ที่เชื่อตามคนบอก ที่ขอร้องหรือบังคับให้เชื่อ โดยไม่เปิดโอกาสให้แย้งหรือตั้งข้อสงสัยเลย เอาแต่ให้เชื่อแต่พืช ว่า พระรัตนตรัยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเชื่อ ไม่ว่าการปฏิบัติตามระเบียบประเพณี รีตองต่างๆ ตามที่มันบัญญัติไว้อย่างไร หรือว่าทำบุญให้ทานอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะเป็นคนมีโชคดีหรือได้นั่นได้นี่ตามที่ ตัวต้องการ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า รวมทั้งชาติต่อๆไปด้วย แล้วเราก็เชื่อและทำตามๆกันไป โดยไม่ประสีประสาต่อความหมายของคำว่าคนถึงธรรมหรือธรรมถึงคนนี้เสียเลย รู้อยู่อย่างมากก็แต่เพียงว่าทำไปเถิด จะได้รับแต่สิ่งที่ตนรักหรือชอบใจโดยปริมาณมาก หรือโดยเร็วและเป็นการถาวรเท่านั้น ความอยากที่จะได้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุให้เกิดความเชื่อ ไม่ใช่ปัญญา เป็นเหตุให้เกิดความเชื่อ ความเชื่อ ในลักษณะเช่นนี้ท่านเรียกว่า เป็นความเชื่อที่ถูกตัณหาและถูกทิฏฐิลูบคลำ แล้วมันจะเป็นศรัทธาที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไปได้อย่างไรได้ มันมีแต่จะถูกลากถูกจูงไปโดยตัณหาและทิฏฐิเหล่านั้น เท่านั้น และไปตามอำนาจของตัณหาและทิฏฐิเหล่านั้น ตามที่มันอยากจะ เข้าใจเอาเอง ซึ่งล้วนแต่เป็นความเข้าใจผิด เป็นความเข้าใจงมงาย หรือเป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่ง เป็นโมหะชนิดหนึ่ง หาใช่สัมมาทิฏฐิไม่ ดังนั้นสิ่งที่เชื่อ นั่นเองได้กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางแก่การที่จะเข้าถึงธรรม จนยากที่จะฟันฝ่าไปได้ เปรียบเสมือนมีภูเขาหิมาลัย ซึ่งแสนจะทุรกันดารมาขวางทางเดินของเขาเสียฉันใดก็ฉันนั้น ความหวังในอานิสงส์ด้วยอำนาจของความเชื่อ ย่อมไปสู่ผลเช่นนี้ และเขาก็พอใจ ผลนั้นเพียงเท่านั้นในลักษณะอย่างนั้น เรื่องมันก็จบกัน ไม่ต้องพูดถึงการรู้ถึงธรรม คือ ไม่มีการเบิกบานออก มาสู่แสงสว่างของธรรม เพราะตายได้เพราะตายด้านอยู่ในขั้นที่เป็นศรัทธา เปรียบเสมือนลูกไก่ที่ฟักเป็นตัวอยู่ในฟองไข่แล้ว ก็ตายเสียก่อนที่จะทำลายเปลือกฟองไข่ออกมาได้ ไม่มีโอกาสที่จะเห็นแสงเดือนแสงตะวันฉันใดก็ฉันนั้น มีดีอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าฟักตัวเป็นลูกไก่ได้ แต่เป็นลูกไก่ที่ตายในฟองไข่ ซึ่งพอจะพูดได้ ว่าดีกว่าไม่ฟักเสียเลยเท่านั้นเองกระมัง สำหรับการมองเห็นอานุสงส์อานิสงส์ของการถึงธรรมด้วยปัญญานั้น ย่อมหมายถึงการไม่ยอมอยู่เพียงความเชื่อ ไม่หวังพึ่งความเชื่อโดยส่วนเดียว แต่พยายามที่จะสร้างปัญญาขึ้นมา หรือพอกพูนเจริญปัญญาขึ้น ด้วยความกล้าหาญหรือด้วยเหตุผลเป็นส่วนของตนเอง โดยสามารถที่จะตั้งปัญหาว่า ทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้น และมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยอำนาจหรือเหตุอะไร หรือทำไมเราจึงต้องอาศัยสิ่ง สิ่งนี้ในความเป็นมนุษย์หรือความเป็น คนของเรา ดังนี้เป็นต้น นี่เป็นตัวอย่างแห่งลักษณะของบุคคลที่เรียกว่าเวไนยสัตว์ คือสัตว์ชนิดที่จะฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ารู้เรื่อง คำว่าเวไน ยะแปลว่าอาจจะถูกนำไปได้ หรือเพียงพอที่ธรรมจะนำเขาไปได้ หรือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะนำเขาไปได้ ซึ่งข้อนี้เราหมายถึงการนำไปจนถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่ไปตายด้านอยู่ครึ่งทางหรือตายด้านอยู่ต้นทาง แต่ต้องการให้เป็นลูกไก่ชนิดที่ ฟักออกโดยสมบูรณ์ เป็นไก่ โดยสมบูรณ์ขึ้นมาตัวหนึ่งได้จริงๆ การที่ตายด้านอยู่ในขั้นของศรัทธานั้น หมายความว่า ไม่ก้าวไปสู่ ขั้นของปัญญาได้เลย คือไม่รู้ถึงธรรมนั่นเอง หาอาจจะเป็นเวไนยสัตว์ได้ไม่ ควรจะมีความสลดสังเวชตัวเองในข้อนี้กันให้มาก ถ้าหากใครตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เขาจะต้องมีความนึกคิด ความรู้สึกพอที่จะมองเห็นว่า ชีวิตหรือตัวเองนั้นคืออะไร ซึ่งหมายความว่ามันกำลังอยู่ในภาวะเช่นไร ภาวะนั้นเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนา หรือว่าภาวะนั้นสมควรกันกับความหมายของคำว่า ชีวิตหรือคำว่ามนุษย์ เป็นต้น หรือถ้าหากถ้าจะไม่พูดให้เป็นศัพท์เป็นแสงอย่างนี้ ก็เล็งเล็งถึงข้อที่ว่า ความเป็นมนุษย์ในสภาพอย่างนี้ เป็นที่พอใจหรือ น่าชื่น อก ชื่นใจหรือยัง ถ้าหากยังก็จำเป็นที่จะต้อง คิดต่อไปว่ามันจะต้องทำอย่างไร เมื่อใช้สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตัวเองเป็นเหตุผลเพื่อ การคำนวณเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โดยลักษณะที่กล่าวนี้ เรื่องทั้งหมดก็ จะกลายเป็นเรื่องของปัญญาขึ้นมาเอง เมื่อความคิดเดินถูกทางเช่นนี้แล้ว ความเชื่อหรือศรัทธาก็จะเดินถูกทางเอง ความอยากหรือความปรารถนาหรือความมุ่งหมายก็จะเดินถูกทางเอง คนจึงกลายเป็นปัจเจกพุทธะขึ้นมาได้โดยลักษณะอาการเช่นนี้ แม้ในยุคสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าหรือ ไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าปรากฏอยู่ เขาก็ยังเอาตัวรอดได้ด้วยอำนาจของปัญญานั้น แต่บัดนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่าเป็นยุคที่มีพระพุทธเจ้า คือมีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งตั้งอยู่ในฐานะเป็นตัวแทนของพระองค์ท่าน หรือเป็นพระศาสดาของเราที่ยังคงมีอยู่จนถึง กระทั่งถึงทุกวันนี้ ดังนั้น เมื่อเกิดมีปัญหาขึ้นดังที่กล่าวมาแล้ว ก็ย่อมเป็นการง่ายกว่าการมาเป็นไหนๆในการที่จะแสวงหาคำตอบจากพระพุทธเจ้า หรือจากพระธรรม ศาสดา ซึ่งอาจจะพบได้ด้วยการได้ยินได้ฟังอยู่ในที่ทั่วๆไป ขออย่างเดียวแต่เพียงว่าจะต้องใช้ปัญญาจึงจะหาพบพระองค์พระพุทธเจ้าหรือเข้าใจธรรมนั้นๆได้ อย่ามัวใช้แต่ศรัทธาอย่างเดียวอยู่เลย หรืออีกทางหนึ่ง ซึ่ง ตรงกันข้ามก็คือ อย่าได้ใช้ทิฏฐิ ทิฏฐิ มานะเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเลย แต่จงประคับประคองปัญญาให้เดินไปตามอำนาจของเหตุผลหรือของตัวมันเอง ก็ตาม จนกระทั่งมองเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวง ที่เรียกได้ว่าเห็นธรรมประเภทหนึ่งเสียก่อน แล้วก็จะเข้าถึงธรรมในขั้นลึกกว่านั้น หรือแม้กระ แม้ทำนองนั้น แต่ลึก จึงยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ จนกระทั่งถึงการถึงธรรมะโดยสมบูรณ์ได้ในที่สุด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่เราควรจะ มุ่งหมาย แล้วก็มีอยู่แต่เพียงว่าความเป็นคนหรือ เป็นมนุษย์ที่ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด จนสิ่งที่เรียกว่าคนนั้นหาย ไปเหลืออยู่แต่ธรรมเพียงอย่างเดียว และอะไรอะไรก็จะเป็น ก็จะเพียงพอและครบถ้วนหรือสมบูรณ์ใน ที่สุดอยู่ในสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว นี่แหละคืออาการที่คนถึงธรรมหรือธรรมถึงคน คือมันกลายเป็นสิ่งเดียวกันเสียเอง อานิสงส์ก็คือเมื่อมีอยู่ แต่ธรรมแล้ว ความทุกข์ต่างๆก็ไม่มี คนที่จะทุกข์เป็น ก็ไม่มี ปัญหายุ่งยากนานาชนิดเกี่ยวกับความดับทุกข์อย่างฆราวาสก็ตาม อย่างบรรพชิตก็ตามก็สิ้นสุดไป ไม่มีปัญญาอะไรเหลืออยู่สำหรับการศึกษาก็ตาม สำหรับการปฏิบัติก็ตาม นี่แหละคือภาวะของ การที่คนถึงธรรมหรือธรรมถึงคน จนกระทั่งจิตใจหรือความรู้สึกนึกคิดของคนทั้งหมด รวมทั้งการพูดและการกระทำของเขาได้กลายไปเป็นธรรมไปเสีย เองดังนี้ บัดนี้สิ่งที่ปรากฏอยู่ในความรู้สึกนึกคิด ก็มีแต่ ธรรมที่ปรากฏอยู่ในการพูดจา ก็มีแต่ธรรมที่ปรากฏอยู่ในการกระทำทางกาย เช่น ทางมือ ทางเท้า หรือทางอะไรก็ตาม ก็เหลืออยู่แต่ธรรม มีแต่ธรรม อย่างเดียวเท่านั้น ปรากฏอยู่แต่เด่นอยู่ในความรู้สึก และเป็นไปในลักษณะที่ถูกต้องที่สุด ไม่เป็นที่ตั้งหรือไม่เป็นทางให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวเราหรือว่าของเราได้แต่ประการใดเลย นี่แหละคือว่า ภาวะที่คนถึงธรรมหรือธรรมถึงคน จนกระทั่งกลายเป็นของ ของอย่างเดียวกันไปเสียเลย ซึ่งเราจะเรียกว่าธรรม หรือ จะเรียกว่าคนก็ตาม มันก็ยังเป็นของอย่างเดียวกันอยู่นั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่ถึงธรรมแล้วนั้น ย่อมกลายสภาพเป็นธรรมไปหมด หรืออีกทางหนึ่งก็ว่าเมื่อธรรมถึงคนแล้ว ก็จะทำให้สิ่งที่เรียกว่าคนนั้นสลายไป เหลืออยู่แต่ธรรมสิ่งเดียวเท่านั้น ในที่ทุกหนทุกแห่งและทุกกาล ทุกสมัย และเราต้องไม่ลืมว่า แม้ภาวะเช่นนี้เป็น มันเป็นแก่ทุกคนไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้เฉพาะ แต่คนที่ถึงธรรมแล้ว โดยไม่ต้องสงสัยเลย นี่แหละจงคิดดูเถอะว่าอานิสงส์ของการถึงธรรมนั้นเป็นอย่างไร และว่าการที่จะมองเห็นถึงอานิสงส์ของธรรมนั้น มันอยู่เหนือวิสัยของศรัทธา แต่ว่าอยู่ในอำนาจหรือขอบเขตของปัญญาอย่างไร และในที่สุดก็ว่าทั้งฆราวาสและทั้งบรรพชิต ถ้าไม่มีการถึงธรรมแล้ว ย่อมไม่มีทางที่จะเอาชนะความทุกข์ได้ แม้แต่ในระดับของตนตนไม่ว่าระดับไหนอย่างไร นี่ก็เป็นการจบการบรรยายครั้งแรกของท่านพุทธทาสนะคะ เดี๋ยวในสามวันนี้ก็จะครั้งที่สองคือประโยชน์ของการถึงธรรมนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ